สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรังผึ้งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เราเข้ามาข้างๆบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่ช่างเขาเอ่อเปิดทางไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูผึ้งกัน เมื่อวานผมสังเกตเห็นนะตัวนี้ โอ้โห รังใหญ่เลยนะตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นผึ้งพันธุ์อะไรนะฮะ คงจะดุน่าดูอยู่ เพราะมันมีสี สีไม่ใช่เป็นสีเหลือง เป็นสีอมน้ำตาลนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆ จะกวนเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมจะไม่ซูมนะ ผมจะใช้วิธีการขยับเขาใกล้ๆเนาะ มันจะเป็นสี ไม่รู้เขาเรียกว่าผึ้งอะไรนะครับ มันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล ไม่ใช่เป็นเหลืองน้ำตาลเนาะ เป็นน้ำตาลออกทองๆนิดนึงเนี่ย อยู่ใต้ขอนไม้ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย พามาดู ผมชอบนะ อันนี้ชอบเลยเป็นการส่วนตัวเลยตัวผึ้งเนี่ย
Okay.
ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวผมจะมาติดตามผลกันนะครับ ว่าจะใหญ่ไปถึงขนาดไหนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ที่ที่เขาอยู่นะฮะ อยู่ประมาณนี้ เขาจะหลบอยู่ตรงข้างล่างนี่ เออเขาไปขออีกทีดิขออีกทีนึง ขอเขาไปดูภาพอีกทีนึง ใกล้มากๆเลยนะเนี่ย อือหือ อือหือ จะกวนเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ๋อนะ เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ นี่นี่ครับเนี่ย คูก้า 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 จะมาเล่นกับผึ้งใช่ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง ไปไหนละ โอ้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอลากันไปก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเริ่มมาละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ